คุณกำลังเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่า ท่อยางดูดส่งน้ำที่คุณใช้อยู่ไม่ทนน้ำร้อน สวัสดีค่ะ เตย พี ที ไอ Group Product Experts วันนี้จะมาช่วยคุณแก้ปัญหาค่ะ ท่อยางดูดส่งน้ำในอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่อดูดส่งน้ำหรือท่อน้ำทิ้ง มักเป็นท่อที่ต้องมีความแข็งแรง ทนแรงดัน และหากยิ่งเจอน้ำร้อน ไอน้ำ ถ้าท่อยางที่ใช้อยู่ไม่ทน ก็เป็นปัญหาใช่ไหมคะ แต่ที่ TechHose เราออกแบบและผลิตท่อยางดูดส่งน้ำร้อน พร้อมให้คุณนำไปใช้งานได้ทันทีค่ะ ผลิตจากวัตถุดิบยาง อี พี ดี เอ็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มียางเกรดต่ำผสม ทำให้สามารถใช้งานทนความร้อนได้สูง ทนต่อน้ำร้อนและไอน้ำ อุณหภูมิการใช้งาน ลบสี่สิบ องศาเซลเซียส ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส อีกทั้งยังทนต่อการใช้งานกลางแจ้ง เสริมความแข็งแรงด้วยชั้นผ้าใบเกรดพิเศษ มีความยืดหยุ่น ช่วยในการคงรูป ทนแรงดันสูงถึง สิบ บาร์ มีทั้งแบบผิวเรียบและท่อยางพันผ้า หรือท่อยางลายผ้าให้คุณได้เลือกใช้งาน เหมาะสำหรับการนำไปใช้งานที่หลากหลาย และ standard size ที่มีให้คุณเลือกดังนี้ นอกจากนี้ยังมีบริการรับผลิตตามสเปคการใช้งาน diameter ขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบแปด นิ้ว เมื่อรู้แบบนี้แล้วก็หมดปัญหาเรื่องท่อยางดูดส่งน้ำร้อนแล้วค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับท่อยางเสริมแรงได้ที่แบรนด์ TechHose ค่ะ